จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้กลับมาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันจันทร์ที่ ยี่สิบธันวาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า ถึงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนนอกจากของหุ้นสามรัฐที่เฮาให้ไป วันที่ สิบเจ็ดธันวาเนาะว่าผลออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลหุ้นแรกก่อนนอกจากของหุ้นอังกฤษเฮาก็ให้ไปฟันแปดวิ่งรูดเก้ากับแปดผลที่ออกมาบนออกเก้าเก้าสองล่างออกสามหนึ่งจากเฮากับเข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัว วิ่งรูดเก้าจากก็ออกเก้าเก้าสองแล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวร่องเจาะสองตัวนอกจากกับเข้าเก้าสองกันตรงๆ เป็นจังไดแน่นอนจากสำหรับผู้ที่มาติดตาม รับชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่สำหรับหุ้นอังกฤษเฮาก็แตกบนกันไปเนาะจ้ะ ก็เบิ่งผลหุ้นอังกฤษไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลหุ้นเยอรมัน ว่าผลออกตัวใด จ้ะสำหรับหุ้นเยอรมันเฮาก็ให้ไปฟันเก้าวิ่งรูดศูนย์กับเก้า ผลที่ออกมาบนออกหนึ่งหกเก้า ล่างออกเจ็ดหนึ่งจ้ะเฮากับเขาบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดเก้าก็ออกหกเก้า เป็นจังไดแน่นอจ้ะสำหรับหุ้นเยอรมันได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะก็เข้าบนกันไปคือกันเนาะ กะเบิ่งผลหุ้นเยอรมันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลหุ้นรัสเซีย ว่าผลออกตัวใด จ้ะสำหรับหุ้นรัสเซียเฮาก็ให้ไป ฟันหกวิ่งรูดเจ็ดกับหกจ้ะ ผลที่ออกมาบนอ เจ็ดเก้าล่างออกเก้าสามจ้ะเฮากับเขาบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูดเจ็ดจ้ะ ก็ออกเจ็ดเก้าเป็นจังไดแน่นอจ้ะสำหรับหุ้นรัสเซียได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำนอกจากกับเขาบนกันไปคือกัน กะเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่ยี่สิบธันวาว่ามีแนวทางตัวเลขเฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันจันทร์ที่ยี่สิบธันวาเนาะจ้ะเนาะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันแล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษกันก่อนเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นเก้า กับเด่นศูนย์ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันเก้า วิ่งรูดก็ให้ศูนย์กับเก้า ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวร่องเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสามจ้ะไปเบิ่งตัวร่องตัวร่องก็ให้ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวจอสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวจอสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษไปแล้วเนาะจ้ะ ก็ไปตามต่อด้วยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า กลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่นแปดกับเด่นเก้า ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันแปด วิ่งรูดก็ให้เก้ากับแปด ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวร่องเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามจ้ะไปเบิ่งตัวร่องตัวร่องก็ให้ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นเยอรมันไปแล้วเนาะจ้ะ ก็ไปตามต่อด้วยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซีย ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นเจ็ดกับเด่นแปดไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันเจ็ดวิ่งรูดก็ให้แปดกับเจ็ด ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดห้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ แปดสามแปดสี่ แปดห้า แปดหกจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเนาะจ้ะเนาะเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นจังได๋เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่ยี่สิบธันวาไปแล้วเนาะจ้ะเทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันแล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า